สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทเก๊กซีรีส์ของ KRUSAIFA ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ KRUSAIFA ก็มีท่าฝึกไทเก๊กพื้นฐานดีๆนะครับมาให้ทุกคนได้ฝึกกันอีกแล้วครับจากครั้งที่แล้ว อี พี หนึ่งนะครับ KRUSAIFA ก็ได้ฝึกท่าพื้นฐานในการเคลื่อนไหวในส่วนของแขนและมือนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นท่า basic มากๆนะที่หลายคนที่เคยฝึกไทเก๊กนั้นคุ้นตาดีแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยฝึกนะครับลองมาคอมเมนต์หน่อยสิว่าไม่รู้จักไทเก๊กหรือรู้จักแต่ไม่เคยฝึกแต่ว่า KRUSAIFA นั้นอยากจะให้ทุกคนได้ลองฝึกนะเพราะว่าการออกกำลังกายแบบไทเก๊กนั้นดีมากนะครับมันเป็นการนำท่าการต่อสู้แบบกังฟูนะครับมารวบรวมกับการฝึกสมาธินะครับเพื่อฝึกการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งสามารถฝึกได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่วัยทำงานหรือเหมาะมากสำหรับวัยสูงอายุนะครับเพราะว่ามันจะช่วยฝึกในเรื่องของการทรงตัวได้เป็นอย่างดีในวันนี้นะครับKRUSAIFA ก็เตรียมท่าฝึกมาให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวท่าฝึกนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับไปฝึกตามกันได้เลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะเราจะมาทบทวนนะจาก อี พี แรกนะในเรื่องของการเคลื่อนไหวมือขึ้นและลงแบบเคลื่อนไหวดังพระอาทิตย์ขึ้นและ พระอาทิตย์ลงนะครับและวันนี้นะKRUSAIFAก็มีท่าฝึกใหม่มาให้ด้วยครับมามาเริ่มทบทวนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่ทุกคนจะฝึกนะครับKRUSAIFAอยากให้ทุกคนนั้นวอร์มร่างกายกันสักเล็กน้อยนะครับโดยเน้นที่การหมุนข้อต่อต่างๆนะครับข้อมือข้อไหล่ข้อแขนข้อเข่าข้อเท้าครับโอเคมาครับ มาเริ่มทบทวนกันก่อนอื่นให้ทุกคนนั้นยืน ตัวตรงขาไม่ตึงจนเกินไปนะครับหย่อนขาเล็กน้อยยืนสบายๆนะครับตัวตรงไหล่ไม่ห่อนะครับตัวไม่เอ็นไปหน้าไปหลังนะครับ หน้ามองตรงครับจากนั้นเมื่อยืนได้ผ่อนคลายแล้วให้ทุกคนนั้นฝึกหายใจก่อนครับโดยการหายใจเข้าทางจมูกช้าๆหายใจออกทางปากยาวๆ เข้าทางจมูก ออก เข้า ออก จากนั้นนะฝึกแค่การหายใจไม่พอนะครับทุกคนจะต้อง มีอารมณ์ที่มีความสุขนะครับเมื่อเราฝึกไทเก๊กเนี่ยพยายามดึงอารมณ์นะครับลอง นึกถึงจินตนาการถึง เหตุการณ์ในอดีตที่เรานั้นมีความสุขนะครับจากการได้ไปอยู่กับคนที่เรารักได้ไปเที่ยวในสถานที่เราเอ่อชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลน้ำตกที่ไหนก็ได้นะที่เรารู้สึกว่าผ่อนคลายและมีความสุขนะครับนำความรู้สึกนั้นมาสู่ปัจจุบันขณะนี้นะครับที่เรากำลังยืนอยู่ครับ จินตนาการ ว่าเรานั้นกำลังมีความสุข มีบรรยากาศที่ดีรอบๆโอเคครับเมื่อทุกคนรู้สึกผ่อนคลายครับมาเริ่มกันเลยครับ ท่าแรกนะครับ คือการก้าวเท้ายืนนะครับเริ่มจาก เรานั้นเริ่มยกส้นเท้า ขึ้นช้าๆไล่ไปปลายเท้านะครับและ ยกปลายเท้าลอยเล็กน้อยนะครับก้าวไปด้านข้างครับ ช้าๆค่อยๆทิ้งปลายเท้าลงและไล่ไปที่ส้นเท้านะครับทิ้งน้ำหนักลงระหว่างขาทั้งสองข้างนะครับตามองตรงไปข้างหน้าจากนั้นครับ ท่าแรกนะครับ ยกมือขึ้นครับหายใจเข้า ช้าๆลดศอกลงกดฝ่ามือลงครับหายใจออก ผ่อนคลายนะครับ ขึ้น ออก มีความสุขครับ อย่างนั้นเลยครับขึ้นช้าๆครับ และก็ออกครับ เคลื่อนไหวช้านะครับ มือขึ้นครับดั่งพระอาทิตย์ขึ้น และลดมือลงลดศอกลงดั่งพระอาทิตย์ตกครับ นั่นแหละครับ ขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ Sunrise and sunset นะพระอาทิตย์ตกครับดีครับ มาครับเรามาฝึกท่าใหม่ของวันนี้นะครับให้ทุกคนปฏิบัติเช่นเดิมครับ มือขึ้นครับ หนึ่งยกมือขึ้นช้าๆสองพลิกฝ่ามือและกางแขนออกครับ นั่นแหละครับ รับสิ่งดีๆรอบตัวเข้ามาครับรับสิ่งดีๆรอบๆเข้ามานะครับคว่ำมือลงและ ลดฝ่ามือลงครับ อ่าอย่างนั้นแหละครับ ทำเหมือนเดิมครับ ยกมือขึ้นหายใจเข้า พลิกฝ่ามือหายใจออก ดึงฝ่ามือกลับมาหายใจเข้า คว่ำมือลงและลดมือลงครับหายใจออก เอาใหม่นะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าครับมือขึ้น พลิกฝ่ามือครับมือออกหายใจออก ดึงฝ่ามือเข้ามาครับหายใจเข้า คว่ำฝ่ามือลงครับหายใจออก ผ่อนคลายนะครับแขนที่ยกนะครับไม่ตึงนะครับเราจะไม่ยกแขนตึงหรือเกร็งนะครับผ่อนคลายครับแขนงอเล็กน้อย นะปลายนิ้วนี่ผ่อนคลายเลยครับปลายนิ้วผ่อนคลายกระดิกได้นะพลิกฝ่ามือครับออกครับหายใจออก ดึงมือกลับมาหายใจเข้า คว่ำมือลงหายใจออกครับ เวลาจบการฝึกนะครับเราก็จะ กลับมาที่ center นะครับโดยการยกส้นขึ้นช้าๆนะครับ ยกปลายเท้าครับดึงเท้ากลับมายัง center ครับ ปลายเท้าลงก่อนนะครับแล้ว ลงไปที่ส้น นะครับแล้วก็ยืน ตรงครับอ่าแบบนี้ครับ โอเคต่อมานะครับอธิบายหลักการฝึกนะที่ถูกต้องคือจำไว้นะครับแขนที่เรายกเนี่ยจะไม่ตึงหรือเกร็งจนเกินไปนะครับผ่อนคลายนะครับ ยกขึ้นมานะครับ ผ่อนคลายนะเบาสบายนะครับและไม่หยุดนะครับในหลักของการฝึกไทเก๊กจำไว้เลยนะครับว่าเราจะไม่หยุดเป็นท่าท่านี่หนึ่งท่า หนึ่งท่า ออกไปหนึ่งท่า หยุดหนึ่งท่าลงไปหนึ่งท่าอย่างนี้คือผิดนะครับเราจะไม่ปฏิบัติเช่นนั้นนะครับการฝึกไทเก๊กคือจะต้องต่อเนื่องนะครับ ถ้าไม่ไม่ต้องจบนะครับมือพลิกและออกได้เลยครับ แขนไม่ต้องสุดนะครับดึงกลับมาได้เลยครับ กลับมา center คว่ำมือแล้วลดมือลงครับ ทำอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องต่อมาเดี๋ยวครูสายฟ้าจะหันด้านข้างนะครับให้ดูนะลักษณะด้านข้างนะครับว่ามุมมองด้านข้างเนี่ยครูสายฟ้านั้นเคลื่อนไหวลักษณะอย่างไรนะครับทุกคนจะได้ฝึกได้อย่างถูกต้องนะครับโอเค มาครับผ่อนคลายไหล่ครับไหล่ทิ้งลงสบายๆนะสะโพกผ่อนคลายครับนะสะโพกผ่อนคลายไหล่ผ่อนคลายขายืนไม่ตึงนะครับยืนแบบ สบายผ่อนคลายนะครับหายใจเข้าออก ช้าๆนะครับ เมื่อพร้อมแล้วครับเริ่มครับ ยกส้นขึ้น ไล่มาที่ปลายเท้าครับยกปลายเท้าลอยเล็กน้อยก้าวไปด้านข้างเล็กน้อยปลายเท้าลงก่อนนะครับไล่มาที่ส้น ทิ้งน้ำหนักลงตรงกลางนะครับระหว่างขาทั้งสองข้าง เมื่อพร้อมแล้วครับ มาครับ พระอาทิตย์ขึ้นครับมือขึ้นมาครับหายใจเข้า พลิกฝ่ามือขึ้นแล้วกางออกหายใจออก ดึงมือกลับมาครับ มาอย่าง center คว่ำมือลงครับ หายใจออก อีกครั้งครับ หายใจเข้า หายใจออกครับมันเป็นการกางแขนรับสิ่งดีๆรอบตัวครับรับสิ่งดีๆรอบจักรวาล ดึงมือกลับมาครับเข้ามาที่ตัวเราครับ นำมาใส่ตัวเราครับ นะ ขณะฝึกครับ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเก่ง ฉันเข้าใจอะไรรอบตัวได้ง่าย ฉันปฏิบัติได้ดี ทุกคนนั้นรักฉัน ฉันมีความสุข แบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ทุกคนรักฉัน ต่อไปครับ ทำให้ช้าครับ หายใจเข้านะครับ นึกในใจนะ ฉันพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ ฉันเรียนรู้ได้เร็ว ฉันเป็นที่รักของทุกคน นะทำไปอย่างนี้ครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้ง เอ้ย สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน ช้าๆ นะ เยี่ยมมากครับทุกคน นะ หลังจากจบแบบฝึกนะครับ เราก็จะดึงเท้ากลับมายัง center นะครับ โดยไล่จากส้นเท้ามาที่ปลายเท้านะครับ ดึงเท้ากลับมา วางปลายเท้าลงก่อนนะครับ ไล่ไปที่ส้นเท้า แบบนี้ครับ โอเค โอเค ก็เป็นการจบแบบฝึกสำหรับวันนี้นะครับ อี พี สอง นะ เป็นท่าฝึกที่ให้ทุกคนนั้นได้รับสิ่งดีๆนะครับ ซึ่งสามารถฝึกสลับกันไปนะครับ แบบแรก อี พี แรกคือพระอาทิตย์ขึ้นและลง และก็ต่อมาด้วยท่าที่สองคือการ get energy นะครับ รับ energy ดีๆเข้ามานะ ใส่ตัวเราอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันออกไปนะครับ ถ้าเราฝึกแบบนี้ทุกวันนะครับ การเคลื่อนไหวของเราก็จะดีนะครับ ได้ฝึกการทรงตัวของขา ได้ฝึกการเคลื่อนไหวของแขน และก็ได้ฝึกสมาธินะครับ รวมถึงเป็นการฝึกให้เรานั้นเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมรับสิ่งดีๆนั่นเอง สำหรับคลิปในวันนี้นะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะ ถ้าใครยังไม่เคยฝึกหรือเพิ่งเข้ามาช่องKRUSAIFAใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อี พี หน้าจะมีท่าอะไรดีๆก็ติดตามกันไว้ครับ สำหรับวันนี้นะ ผมครูสายฟ้าต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดี สวัสดีครับ บาย